วันนี้จะพาเพื่อนๆน้องๆไปดูกังหันโบราณนะคะ เป็นกังหันน้ำนะคะ อยู่ที่หน้าโรงเรียนกลางเมืองใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องเกล้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าลักษณะเป็นยังไงนะคะ สร้างขึ้นมาเมื่อปี 2519 นะคะ อายุ 40 กว่าปีแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทางวิศวกรรมนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับนิสิตนักศึกษาจุฬานะคะ ในยุคสมัยนั้นเนาะ เป็นการสร้างประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทันสมัยมากนะคะ ในยุคนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปได้ลงได้สองทาง
ในระหว่างทางนี้นะคะ ก็จะเป็นป่านะคะแล้วก็
อ๋อ เป็นกังหันน้ำ
มีคนค่ะเดินมาดู แล้วก็เดินมาเที่ยวสำรวจกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
วิน้ำใสมากเลย
ก็ไม่น่ากลัวเนาะ จากถนนใหญ่เข้ามาตรงที่กังหันนี้นะคะ ประมาณ 50 เมตรเองนะคะ เนี่ยค่ะมาถึงแล้วนะคะ ทางเดินลงเนี่ยก็จะชันหน่อยนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีต้นไม้เล็กๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีโขดหินเยอะมากนะคะ
หืม
ต้นไม้น้อยใหญ่ก็จะมีเยอะนะคะ ร่มรื่นดีนะคะ อากาศไม่ร้อนค่ะ พอลงมาถึงตรงบริเวณที่สร้างกังหันนะคะ ก็จะมีสะพานเนาะเดินสำรวจนะคะ แล้วก็จะมีมุมให้เราพักผ่อนนะคะ
วิน้ำใสจังเลยไอ้
ให้เราเดินดูแต่ละจุดนะคะ
ดูดิน้ำใสมาก
น้ำใสมากนะคะ แล้วก็เย็นมากๆเลยนะคะ
มีปลาไหม
ไปค่ะ เราไปดูตรงกังหันลมกันเลยดีกว่านะคะ ก็จะมีสะพานค่ะ เป็นสะพานปูนเนาะ เดินข้ามไปนะคะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ ประวัติเกี่ยวกับกังหันลมที่เกิดขึ้นตรงที่นี่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ
ได้เข้าไปได้
โขดหินก้อนใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นประวัติให้เราได้อ่านนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ เป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษให้เราได้อ่านนะคะ กังหันน้ำนี้ค่ะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนการเมืองทหารนะคะ ใช้สำหรับหล่อเลี้ยงคนหลายพันคนบนภูหินร่องเกล้านะคะ ในสมัยเมื่อปี 40 กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ออกแบบและสร้างโดยนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ที่หนีเข้ามาป่านะคะ ภายหลังจากเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 นะคะ กังหันน้ำนี้ใช้พลังงานขับเคลื่อนกังหันเพื่อหมุนแกนครกนะคะ เป็นครกกระเดื่องดำค่ะ ที่เขาใช้ในการตำข้าว ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นโรงสีข้าวของผกค.นะคะ ผกค.ก็คือย่อมาจากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ค่ะ นอกจากยังไม่ต้องใช้แรงคนแล้วนะคะ กังหันแห่งนี้ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อให้ส่องสว่างได้ด้วยนะคะ จนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยทางรัฐบาลประกาศใช้ ให้สมาชิกนะคะพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะเข้ามามอบตัวโดยละเว้นโทษนะคะและมอบพื้นที่ทำกินเพื่อร่วมพัฒนาชาติไทยนะคะจากนั้นกังหันน้ำแห่งนี้ก็กลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความทรงจำทางประวัติศาสตร์ จนกระทั่งสถานที่แห่งนี้ได้ถูกประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าในเวลาต่อมาค่ะ กังหันน้ำโบราณจึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวหลายที่เลยนะคะ แวะจอดนะคะ แล้วก็ลงมาเดินเที่ยวชมน้ำตกแล้วก็ถ่ายรูปกัน อย่างวันนี้พวกเราก็มากันทั้งหมด 3 คนนะคะ ก็มีโอกาสได้ลงมาเดินเที่ยวที่นี่นะคะ เป็นคนเพชรบูรณ์นะคะ อยู่ใกล้อุทยานแห่งชาติก็จริงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มาเดินเที่ยวในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ได้กลับมาอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ มีเวลาเราก็มาเดินเที่ยวนะคะ แล้วก็ชอบนะคะในการที่เราได้อยู่กับธรรมชาติด้วยนะคะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ถ้าใครมีเวลานะคะ อยากจะแนะนำเนาะ ลองมาเดินสำรวจแล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินดูนะคะ สถานที่แห่งนี้เงียบนะคะ แล้วก็มีความร่มเย็นนะคะ แล้วก็ไม่น่ากลัวด้วยนะคะ หลังจากที่พวกเราเก็บภาพถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะขอกลับก่อนละกันนะคะ เอาไว้ครั้งต่อไปนะคะ ถ้าผ่านเส้นทางนี้ก็คงจะแวะลงมาถ่ายรูปเช็คอินอีกครั้งหนึ่งนะคะ